นี่ผมมีอะไรให้ลูกพี่ดู
เฮ้ยอะไร
นี่ Godzilla มาแวว
ไหนโอ้โห
<laughs> เดินก่อนเดินก่อน
เกิน
ตัวอย่างใหญ่อ่ะ อย่างใหญ่อ่ะ
พ่นเอ้ยพ่นไฟได้ไหมพ่นไฟได้
หมุนกล้องดิ พ่นไฟไม่ได้มันเป็นแค่ skin
โอ้โอ้อะไรวะ
Godzilla แบบงงๆอ่ะ
อือเกินวิ่งเร็ว
Godzilla สู้กันได้ไหม
นี่โอ้จอมองไม่เห็นเนี่ย
ตัวอย่างใหญ่อ่ะ
มองอะไรไม่เห็นเลยเออมองอะไรไม่เห็นเลยโอ้น่าจะทำแบบให้เหยียบรถเหยียบรถแล้วก็กระเด็นด้วยอ่ะโอ้
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง มันเป็นแค่ skin อ่ะ มันเล่น mod ไม่ได้ มันเล่นได้นะแต่ว่าเล่นได้คนเดียวอ่ะ
เออ
ยืนทั้ง map อะบอกเลยลูกพี่ดูดิ
แปลกจริงเอ๊ะ
เฮ้ยผมโดน
เอ้ย
เดี๋ยว Godzilla โดนต่อยนี่นี่นี่
โอ้เป็น Godzilla ยังโดนยังโดนอีกโอ้เกิน
เฮ้ย Godzilla โดนยิง Godzilla โดนยิง
นี่ Godzilla โดนยิงเออ Godzilla โดนยิงเอาดิเอาดิ
เออเออ Godzilla กระทืบมัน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 
เอาดิเอาดิเอาดิเออ
กระทืบมัน
ไม่ไม่ช่วยด้วยไม่ช่วยด้วยดูดูอย่างเดียว
ยืนดูอย่างเดียวเลยอ่ะ
เออไม่ไม่ช่วยด้วย
เกิน เกินกูไปละกูไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออข้ามไปเลย ไปถึงไม้ตะพานอ่ะกา Godzilla ไปเลย
เกิน
เอ้ยก็ยังผมอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ไปละอ๋อ อย่า
ไอ้รอกลับรถดิรอกลับรถดิ
ทำไมลูกพี่นั่ง ท่าอย่างท่าอย่างเหี้ย
เออ
ไม่ใช่ละอ๋ออาปากด้วย อ๋อ ไหนลูกพี่ลองร้องเป็น Godzilla ได้แบบอ๋อ
Godzilla มันร้องไงวะโอ้มันทำเสียงยากนะ Godzilla เลยเออ
ดูท่าวิ่งดิ ต้มเตี้ยมจังเลย ขึ้นรถดีกว่า
โอ้ถ้าพ่นไฟได้นี่ก็แบบ
พ่นได้แต่มันเล่นคนเดียวไง
ว้า
มันเล่นคู่ไม่ได้ไง
พ่นไฟเอื้อเอื้อ
อยากรู้ว่า spoil มันจะเป็นยังไง เอรถไอ้นี่อะไรนะ รถเด็กแว้นอะ
โอเพนอ่ะ
รถเด็กแว้นอะรถเด็กแว้นอะ
อ๋อ
โอ้
อ้าววอก เกิน
ยกล้อดิ โอ้
เอ้ย
ท่าอย่างเหี้ยิ
เก น
ดูยกล้อโอ้ยกล้อ
เกินไปแล้วเกินไปแล้ว
ท่าหมอบท่าหมอบ เอา
แม่ง Godzilla มีเสียงเอี้ย
มันต้องล็อกอ๋อไม่ใช่เหรอ
เออน้องเออ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเบิ้ลอย่าเบิ้ล
อะไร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 
Godzilla เบิ้ลนี่หว่า
Godzilla เบิ้ลไง
นี่อาปากด้วยเอ้
แอ
ย
ฮ่า
เอ้ย
เอ้า
เอ้าอ๋อนี่มาแล้ว
ทางนี้ทางนี้ ยกล้อโอ้ยกล้อโอ้
อย่าเย็น
ยกล้ออ๋อหลุดหลุดหลุดตัวผมหลุด
แอะ อือ
โอ้ยกูมองไม่เห็นลูกพี่ แม่งจะเข้าบ้านซีเจ
เฮ้ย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 เดินเดินไดโนเสาร์ตกเฮ้ยไม่ใช่ไดโนเสาร์ Godzilla ตก จบเลยกู
Godzilla ตกได้ด้วย
Godzilla ตกเออ
ไปไหนอะนั่น
นี่ต้องขึ้นนี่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 
ไปเล่นตัวเล็กไป อ่าโอเค โอ้โห อะไรวะเนี่ย
อุ้ยสีสีสวยว่ะตัวเล็กสีสวย
ใช่มีตัวเดียว ถ้าเดินต้มเตี้ยมมากเลยเอ้ยจะเอารถผมดีกว่าไหนมาลองซ้อนดิ มาดิลองซ้อนดิ
มันกิ้งก่า อุ้ยไม่หางมันจิ้มไข่ผมเนี่ย
<laughs>
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้
เออ
เอ้ยเอ้ยเด็กไข่ผมแตก
ไม่แตกหรอกโอ้ยกล้อด้วย Godzilla ยกล้อ
เอ้ย
เกิน
โอ้ยหางชี้เลยหางชี้เลย
เกิน โอ้ย
อุ้ยเกินอันนี้เกินไป
ว้า
เอ้ย
ยกล้อ
นี่มันไม่ใช่เด็กแว้นนี่มัน Godzilla แว้นนี่หว่า
แน่นอนโอ้โหดูยกล้อโอ้โห
อู้ อู้
เอา
อู้อู้เออ จบแล้ว
เข้าบ้านซีเจดีกว่าปะไปทำภารกิจเล่นๆกัน
จบแล้ว
ไป
<coughs> เหี้ยเหี้ย
ไป
อ้า
แควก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 
เอาอะไรวะเนี่ยแควะเนี่ยอ่าตกลงมันจะมันจะเป็นตัวอะไรวะ
Godzilla ไงมันร้องไง
อะไรวะเนี่ย
เอาเอา
โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ย หลบไปดิ
เอา
โอ้ย
เอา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 
อะไรวะเนี่ย เอาเอาเอา
เออทำดีๆดีๆดีๆ
เป็นอะไรของกูเนี่ย
นี่ Godzilla เด็กแว้นนะโอ้ย
<laughs>
ท่าลมแม่งอย่างเหี้ย
เฮ้ยเด็กแว้นเหรอ
เฮ้ย ฮาว่ะ
นี่ครับ อี เด็กแว้นเหรอปืนปืนปืนมาเออปืนมา
กูตายเลย
อืมอืม
มาจักรยานก่อน
Godzilla นี่นี่นี่
เอ้ย Godzilla ถือปืนเหรอ
เออถือปืนเลย
ไหนถือดิไหนดิ
หลบไปดิหลบไปดิหลบไปดิขึ้นไม่ได้ไม่ได้
โอเคโอเค
<laughs> ตาขึ้นมึง
โอ้ยดูโคตรเท่
เกินเกินไป
อารมณ์เหมือนคน
จบแล้ว
เหมือนคนคอสเพย์เป็น Godzilla แล้วมามาปั่นจักรยานอะ
เออเออ โอ้ดีๆหน่อยด
โอ้
ี
เดี๋ยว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 ไปลูกพี่ไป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 ทางนี้ทางนี้
ไม่ ไม่ต้องขับมอเตอร์ไซค์ไหมใช่เหรอเออจักรยานนี่แหละไป
ไอ้อันนี้มันตอนแรกไงเราก็ขับจับโอ้โหดูท่าปั่น
เฮ้ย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 เบรกเบรกเบรกเฮ้ยเฮ้ยเออ โอ้โหเกินเบียดงี้เหรอ เกินไป อ๋ออะไรวะ
ไม่ผมเห็นลูกพี่ปั่นแล้วหมั่นไส้อะแบบท่าปั่นมันดุกดิกอ่ะ
จบแล้ว โอ้ย
มันไม่เหมือนก็อดซิลล่า
ไม่ไม่ไหวขึ้นไม่ไหวเออมาแล้วแหละ
เหมือนมันเหมือนตะกรวดอ่ะ <laughs> มันไม่เหมือน
โอ้
Godzilla
ก็นั่นแหละเฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่วอนอ่ะ
อย่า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 ไปยุ่งกับเขาเราแค่ขู่เขาก็พอแล้วแบบ
วอนอ่ะเดี๋ยวกูยิงเดี๋ยวเดี๋ยว แฮ่เงี้ยเหรอ
นั่นหมา
อ๋อ อ้าอ้าอันนั้นเป็ดไม่ใช่ไหม
ขู่ นี่นี่ทางนี้
เราลงมาล้อยังไงวะ
ไม่รู้อ่ะ
Car smoke. You know me. It's not cut.
เฮ้ยเอาเรื่อง
Keep the value.
ไปนะ
<laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โห
Five years, man.
จบแล้ว
ลูกพี่กูโดนทิ้งอีกแล้ว
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้อะไรวะ
ไม่ไม่รีบเล่นรีบเล่น เอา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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เกิน ไปตามมาโอ้โหกดมึงอีกเลยเนี่ย
มึงอีกเลย
ใช่
เออทำไมผมจะเลี้ยวอย่างเดียวเลยวะ ไม่ดีเลยวะ
ก็ดีนะ
ไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวมันก็ดีอะไรหรอ
Take
ก็ดีอะไรอ่ะมันไม่ดีเนี่ย
เออก็ดีนะ
เออ
C J, watch your back round here, man.
โอ้โหชนกูโอ้โห เกิน เกินไปนี่เกินไป
เอา ก็ ก็ช้า
เออ จ๋าก็บอกให้ให้ไหว
เฮ้ยจัก เอ้ย
ไปชนตูดเนี่ย
อ้าว
เอาอะไรมาผมเดินนะเอาหนูจักรยานนู่นหนูเห็นแล้วนู่นนู่นไปไปไป
โน่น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  อ๋อที่กระเด็นไงที่กระเด็นดูท่าเดินเนี่ยหมดตะกวนเลย เหมือนไม่เหมือน Godzilla เลยเยอะแค่
จบแล้ว
อย่าอย่าดันอย่า
<laughs>
อย่าดันก็บอกอยู่ว่าอย่าดัน
แปะผนังเลย
ไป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  อืมเออ
โอ้โหรถนี้
เกิด มีปืนไหมมีปืนไหม
มันจะเกินไปแล้วเออต้องเอาปืนแล้วจังหวะนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ไว้ก่อนไว้ก่อนเราต้องใจเย็นลูกพี่เราต้องเป็นคนดีของสังคมลูกพี่เราเป็นคน
เอาเดี๋ยวปาดผมอีก โอ้โห
<laughs> เราเป็นคนเลวต่อสังคมมาเยอะแล้วเราต้องเป็นคนดีกับเขาบ้างอ่า
เออ นั่นแหละ
เสาไฟอย่าเก็บเสาไฟอย่าเก็บ เดี๋ยวโดนล้อเดี๋ยวโดนล้อ
แม่ง
อย่าเก็บเสาไฟ ปล่อยไว้ตรงนั้น
กูโดนล้อตลอดแหละเลี้ยวเลยตรงนี้เลยเออสวยเลย
มันลอยได้นี่
สวยเลยสวยสวยนี่ นี่นี่
นี่ของผมมากกว่า
โอ้อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยยังอยู่
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ล้มด้วย
ได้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 สวยสวยสวย
ไปไปไปนี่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  นี่มาชวนผมแล้ว
ไปไปไป
นี่ไม่ล้มด้วย
เฮ้ยราบลื่นเกินไปหรือเปล่าโลกมันจะสงบสุขเกินไปนะบางทีอ่ะเอาเอาเอาไม่สงบแล้ว
เออ นี่อ๋อ
<laughs> ล่วงเลยกูเฮ้ยอย่าเอาจักรยานกูไป
โดนโดนโดนกลัวโดน
You just alive.
โอ้ กูโดนกูโดนแทน โอ้โหอะไรวะ
Get on the bike แล้ว <laughs> จักรยานกูไปไหนเนี่ย เอาอยู่นี่เลย
เฮ้ยไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมว่าเองเออ เออ
อย่างฮา
I got with them motherfuckers though.
แค่นี้ก็ฮาแล้ว
So
เฮ้ยเอาเรื่อง
เอาแล้วทำไมมันกว้างขนาดนี้แมป
ไม่รู้
แต่รู้ว่าผ่าน บีบอย Godzilla บีบอย ว่าดิฟว่าดิฟอย่างเท่
เกินเกินไปนี่เกินไปแล้ว
โอ้โห
โอ้โหดูโอ้โหเออเออเอาดิเอาดิดิเอาดิ
โอ้โห มันบอกให้ save ก่อนไปไปไป เดี๋ยวไปเล่นต่อ มาเราลองมาเป็นเด็กแว้นนะสักรอบสองรอบมานี่มานี่มางี้
ไปไปตรงนู้น เกินโอ้โหกูไม่กูไม่ชินเลยขี่มอเตอร์ไซค์นี่ทีไร
ทำไมผมรู้สึกว่าเหมือน เหมือนตัวเหี้ยสองตัวมันคือว่าแว้นกัน
โอ้ <laughs> ปกติก็เฮียอยู่แล้วมาเต็มตัวเฮียเต็มตัวแล้วแหละตอนนี้
ไม่ใช่ Godzilla แล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกชิล่าแล้วโอ้
สามสองหนึ่งไป
ไป
เอ้ยรถผมไม่แรงเฮ้ยแรงแล้วเอ้
ม็อบ ม็อบเร็ว ม็อบเร็ว เอ้ยไหลไหลมันไหลป่ะ
ย เฮ้ ย
เอ้ย
เฮ้ยถึงไหมเนี่ยถึงไหมเนี่ยถึงไหมเนี่ย
เอ้ยไม่ได้ละ ไม่ได้ละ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 เออยู
โอ้ ผมแพ้เลยโอ้อะไรวะ จบแล้วผมแพ้ ไม่ไหวไม่ไหว เออเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ยพี่ใหญ่มา พี่ใหญ่มา
พี่ใหญ่อะพี่ใหญ่มาโอ
โดน เอ้ อ
เกินเอาไม่
เอาลากมอเตอร์ไซค์ไปด้วย
เอา เฮ้ยมอไซค์ผมอ๋อนี่เนี่ยเนี่ย
เกิน เอาเลยนี่
เบิ้ลเบิ้ลเลยเบิ้ลเลยเหมาะสมกับเป็นตัวเหี้ยสองตัว
เบิร์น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 เลยเบิร์นเลยเบิร์นเลย เฮ้ยตำรวจตำรวจจอดตรงนั้นนะ ไม่ได้ดิ
มีปัญหาคุณพี่
เออมาหาอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวพ่นไฟเลย
อืม เอาไปละเอ้ยลูกพี่ได้ผลว่ะพ่นไฟ
อ่าไปแล้ว เฮ้ย เอ้ยพ่นไฟนิดเดียวไปแล้ว
สามสองหนึ่งไป
ไป ม็อบ
เอ้ย
แซงแซงแซงเว้ย
เอ้ย
แซงเว้ยแซงเว้ย
เอ้ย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 
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยแซงแซงแซงเฮ้ย อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะจะปาดคนอื่นนะ เห็นอยู่
แย่ว่ะไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่เลย
โอ้ยแม่ปาดไปส่งหน่อยดิแต่มาใส่โอ้ดูดูดู
ไปเอารถไป เกินอ่ะ ไปไปวิ่งกลับจากทางนู้นมารอบนึงเลยโอ้เกินไม่ได้ดิ
โอ้แล้วไปปาดผมทำไมเมื่อกี้
ป่าอะไรผมแค่แบบวิ่งให้มันตรงเฉยๆ
โอ้ยตัวเพื่อนโทษโทษโทษ
สามสองหนึ่งไป
ไป
โอ
โอ้ย้สูสีโอ้ยสูสีแต่ผมแรงกว่าผมลูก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 กามิน
ย อ่ะฮะ
เอ้ย
ไม่ใช่ละ
แรงกว่า
เอ้ย
นี่นี่หลบตัดด้วยแสงโอ้ยจบแล้วมันจบแล
เอ้ยแม่งเอ้ยไม่น่าเลี้ยว้เลยโอ้อะไรวะ
วมันจบแล้วยกล้อเข้าด้วยนี่นี่ยกล้อเข้าด้วย
<laughs>
จบแล้ว จบแล้ว
โอ้โกงอ่ะโอ้ไม่ไม่หนุกเลย
จบแล้ว
ไม่หนุกเลย
จบแล้ว
โอ้ลูกพี่ชนะได้ไงวะไม่หนุกเลยไปข้างบนดีกว่า
โอ้ยกูออกไม่ได้
เอาเอาเอา
เลยกูออกก่อน
เงี้ยเงี้ยเงี้ย เงี้ยเงี้ยเงี้ย เงี้ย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 
นี่นี่ลงทางเฮียโอ้โหว่าสวยแล้วเมื่อกี้
เอา ทั้งคู่เลย
โอ้ว่าลงสวยแล้ว
สามสองหนึ่งไป
ไป หลบรถด้วยม็อบ อย่าเบียด
แรงชนะโอ้โห
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
วู้ฮู
เอ้ย้เอ้ย อย่า
จับ
โอ้มันลอยอากาศเบรกไม่ได้อะ จบแล้วมอเตอร์ไซค์ผม
ทั้งคู่เลย
โอ้ ลูกกามินผม
สวัสดีครับ เอ้าไปไหน
เออจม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  ขึ้นไงเนี่ย
อ๋อกระโดดได้ด้วย <laughs> ตะกุยตะกุยน้องตะกุยอยู่
ขึ้นไงอ่ะ เออเอ้ยถ้าเป็นตัวเฮียเอ้ยไม่ใช่ตัวเฮียถ้าเป็นไดโนเอ้ยอะไรวะเนี่ยไดโนเสาร์อะไรวะเนี่ย
ทาง <laughs> จบแล้ว
ก็จบเลยกู
Godzilla
แต่เป็น Godzilla จริงต้องต้องปีนี่เดี๋ยว แต่จุดสิ้นสุดก็คือนู่นน่ะตรงแบบจุดจุดที่เราเริ่มจุดตรงป้ายอ่ะ
ตรงป้ายไหนวะ
จำได้ไหมป้ายข้างทางอ่ะ
ตรงที่จะก่อนจะเลี้ยวใช่ไหม
เออ เออเออเอาตรงตรงเลี้ยวเลยตรงเลี้ยวเลยไป
เออเส้นสุดเลี้ยวแล้วกันไป
ไปไป เออสุดเลี้ยวเลย
สามสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสัตว์เอ้ย
แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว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  ปืนยิงใส่แม่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าให้ Godzilla ถือปืนนะมึง
เออเออเดี๋ยวแหมพ่นไฟเลยเดี๋ยว
เออมาสามสองหนึ่งไป
ไป
อ๋อนอน
เอ้ยรถรถอืด
อือหมอบแล้วโอ้โหสวยงามครับผม
รถอืด เฮ้ยมอบด้วย เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย เกิดไป
อะไรวะเนี่ย
เกิดไป
เอาตัวกูบักเลยเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลับมาหน่อย
ต้องไม่มีรถอ่ะถ้าจะโอ๊ย
ไม่มีรถมันก็ไม่หนุกอะดี
เออก็แง่
มันก็ไม่ใช่เด็กแว้นนะดี มันก็เท่ากับว่าปิดสนามมาดี
เออต้องสร้างความเดือดร้อนไงเออเออ
เออมันต้องมีรถ
ไม่ใช่ถ้าเออถ้ามีรถก็คืองานเราไม่ไม่นี่ไงไม่ทำงาน
เอ้าอะไรวะนั่นอ่ะ
เราสร้างความเดือดร้อนไง
<laughs> รถ
What
รถมันซ้อนกัน
อ๋อเราไปเด้ารถทำไมเนี่ยอ้าว
รถมันซ้อนกันเฉยเลย
มา เอาไหม โอ้โหมอไซค์ผมไปแล้ว มอไซค์ผมไปแล้ว
อะไรวะจะเป็นเด็กแว้นนี่มันยุ่งยากจังเลย
จริงจริง
สามสองหนึ่งไปก่อน
ไป ผมจะไม่หมอบแล้ว
เออ
ขับดีๆแล้วเออเดี๋ยวค่อยหมอบตอนแบบตรงๆอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
อึ๊บ นี่ไงผมบอกแล้วผมบอกแล้ว
รถผ่านผมรถผ่าน นี่ได้เว้ย
นี่ไงหมอบเลย
มาเว้ยมาเว้ย
หมอบเลยเอ้ยกูหมอบแล้ว
ยัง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 หมอบไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยนี่บอกแล้วโอ้โห
เอา ที่เดิมเลยนี่หว่า ของลูกพี่มันที่เดิมเลยนี่
บอกแล้วหมอบไม่ได้เอ้ยผมติดเออเดี๋ยวแหละ
เอ๊ะตรงนี้มันที่เดิมเลยนี่ เอาดีๆเอาดีๆ
ดีดีดี โอ้โห
ล่วงเลย
ตกด้วย
เดี๋ยวขี่ไปให้เดี๋ยวขี่โอเค
ขับขับมอเตอร์ไซค์ไปได้ผมเออเออ โอ้ย
อะไรวะ
เกิน ไม่มีหรอกเล่นดีๆมีเราไม่เคยมี
อุตส่าห์บอกเล่นดีๆเล่นดีๆ เออโดนใครยิงใครยิง
เฮ้ย ไอ้ยิง
ไม่รู้ไปแล้วอ๋อตำรวจ
อ๋อมายิงอื่นยิงอื่น
เออลูกพี่อย่าไปยุ่งกับมันเดี๋ยวมัน
โอ้มือมือนี้ โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวเรายุ่ง
คนคนไม่สู้เขาก็ยังแบบอ่ะ
เรา เอา
เอ้า
เกินลูกพี่ฆ่าคนน่ะ
ผมถือว่าผม ไม่ไม่ถือว่าถือว่าผมเป็นพลเมืองพลเมืองดีแล้วกัน
โอเคโอเคตำรวจไม่สนใจเราไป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 
ช่วยช่วยช่วยตำรวจเออ ไป
ทางนี้ดิโอ้ย เกิน ตำรวจ
จะตายนั่น
คุณตำรวจครับจับมันครับคุณตำรวจมันโชว์ตัวเฮีย แม่ง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ดูเลือดผมดิกระพริบอย่างเดียวเลยสามสองหนึ่งไป
ไป
เออ
อืออือ
อุ้ยต้องหลบอุ้ยหลบก่อนโอ้หลบหลบ
อือหลบดีๆหลบดีๆเออหลบดีๆเฮ้ยผมได้ผมได้ผมไหล
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออผมไต่ไหลไหลทางไต่ไหลทาง
เออนี่ไงแซงเลยแซงเลยเฮ้ยชนะแน่ชนะแน่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละ
เอ้ยหมอบหมอบเอ้ยโอ้ยรถเยอะโอ้ยรถเยอะเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตาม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 เฮ้ย้เฮ้ยโอ้อะไรวะ
เอ้ยชนะเว้ยวู อีชนะว่ะ
เอา อ่ะมา
มามามาถ้ารอบนี้ใครชนะถือว่าเป็นตัวตัดสินเลยเพราะว่าเสมอกัน
มา เออตัดสินเลยเออเออ
อ่า โอเค
มา
สามสองหนึ่งไป
ไป
เอ้ยทำไมวะ
อืด
<laughs> ทำไมเครื่องจะพังวะ
อืด ไม่อืดวะไม่อืดไม่ใช่แล้ว
เครื่องมันจะพัง
อืดทั้งคู่เลยโอ้แล้วกูยอดสอนอีก้
เอ ยเอ้ยเลี้ยวนี้หลบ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 หมอเอ้ยหลบหลบ
จบเลยกู เฮ้ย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 นี่ นี่ นี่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 
นี่ ชนะแน่กูชนะแน่กูชนะเฮ้ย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 
นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
เฮ้ยจะลงอยู่แล้วเชียวจะถึงไอ้นั่นอยู่แล้วเอาใหม่ดิ
จบเออ
สาม
จบแล้วกู
สองหนึ่งไป
ไป
เออดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่
เออ เออ เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยหมอบแล้วโอ้ยโอ
ได้อยู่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 อุ้ยอุ้ยหลบ
้ยไหลทางไหลทางไอ้น้องไหลทาง
อุ้ยแย่ละ แย่ละ
เออเออเอาดิ
แย่แล้ว
เอาดิเอาดิครับเอาดิครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลง
แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้ว ตกลงข้างเลย
อุ้ยกูยังรอด
ตกลง
เอาแล้วมันอยู่อะไรข้างล่างวะ
ตกลงล่างเลย จบเลยกู
แต่ไม่ตายวะเฮ้ย
โอ้
เอาเรื่องเอาไม่ได้อยู่ข้างล่างเอา
เนี่ยเนี่ยข้างล่างนั่นแหละแต่ข้างล่างนี่ไงแล้วลงมาทำไมลงมาเพื่อ
เอาสวัสดีครับ
เบียก โอ
ทางนี้ทางนี้จริงๆอ่ะผมชนะได้ต้องหลายรอบแล้วนะแต่ถือว่าลูกพี่ยังไม่ตายอ่า
้ เอ้ยเราเอาเอ้ยเรา เอ้ยเอาอย่างนี้เอาเอาเอาจุดที่สูงตรงนี้นี่ตรงป้ายขาวเนี่ย เนี่ยตรงนี้
อ่าจุดสิ้นสุดนั้นก็ได้อ่ะ
อ่าไป
มาดิมาดิมาดิวิ่งมา
รอบนี้คือแบบ รอบนี้คือถ้าใครแบบพลาดพลาดชนหรืออะไรก็ได้แต่ถือว่าคนที่ไปได้ไกลไกลกว่าคือชนะเลย
เส้นเส้นชัย โอเคโอเคพูดเองนะ
อ่าอ่าพูดเอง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 
จะเบรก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 
พูดเองเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหจบแล้วกู เกินโอ้กูตายเลยโอ้โหยังไม่ทันแข่งแม่งเอ้ย
แพ้ไปแพ้ไป
อะไรวะ สัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยไม่ไหวเลยกูยังไม่ได้เบียดกูซะงั้น โอ้นี่มันเล่นนอกเกมด้วย
ไม่ได้เบียดโอเคครับ ก็จบนะฮะ จบจบ
จบ ตามนั้นแหละจบเพื่อจบเพื่อไม่จบกูตายก่อนนะจบ
โอเค ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกพี่ด้วยนะครับผม
ใช่แล้ว
ถ้าน้องๆคนไหนอยากให้พวกพี่เล่น mod อะไรอีก แบบว่าเป็นตัวละคร skin หรือว่าเป็น mod รถ skin รถอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ
อ่าเข้ามาได้เลยเข้ามาได้เลยแล้วก็แล้วก็อย่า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 รอผมนะครับ
โอเค อย่ารอผม อย่า อย่า
โอเคโอเค
อย่า โอเค ก็เดี๋ยวคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอตัวถัดไปครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว้า ว้า
แหว่ แหว่
ว้า
แหว่
ว้า
แหว่
ว้า
แหว่